สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวรีวิวลิปสติกกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายคนน่าจะแบบไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรือไม่ก็คนที่ work from home ไม่ได้แต่งหน้าหนักมากอะไรแบบนี้เนาะวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบลิปสติกที่เราสามารถใช้ทาได้นะคะ แม้ในวันที่เราหน้าสดเนาะก็จะเป็นลิปที่แบบสีออกธรรมชาตินะคะ ปากจะดูแบบดูระเรื่อระเรื่อนะ ดูไม่เวอร์ไม่โอเวอร์จนเกินไปแบบว่าหน้าสดก็ทาได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะไอก็หยิบมาทั้งหมด 5 แบรนด์ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราจะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นของ Fenty Beauty นะคะทุกคน Fenty Beauty Gloss Bomb นะคะ สี Fussy นะ ตัวนี้จะไม่ค่อยออกสีนะ จะให้ความวาวมากกว่านะคะ คือมันจะมีคล้ายๆกับ glitter ที่ช่วยกระจายแสงเนาะ ออกสีไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยกลบสีปากนะคะ แต่ว่าตัวนี้จริงๆทาเดี่ยวๆก็ได้นะสำหรับวันที่แบบหน้าสดหรือว่าถ้าวันไหนแต่งหน้าเราสามารถที่จะทาลิป matte แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการเป็น on top ลิปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ริมฝีปากมันดูแบบวาวขึ้นดูอวบอิ่มอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะลองสวอชให้ดูที่ปากนะคะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน อันนี้คือไอไม่ได้กลบสีปากด้วยคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะ คืออยากให้ทุกคนดูเลยว่าทาแต่ละตัวออกมาแล้วเป็นยังไงโดยไม่ต้องกลบสีปากด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้กลบสีปากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันทำให้ปากเราดูแบบอวบอิ่มขึ้น ดูเงา ดูแบบดูมีมิติดูฉ่ำขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ชอบมากๆ แต่จะบอกว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเหนอะปากนิดนึงนะคะ คือตัวนี้ทาตอนใส่แมสไม่ได้นะ เพราะว่าติดแมสแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนอยู่บ้านนะคะ หรือว่า work from home อะไรเงี้ย ก็ทาตัวนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวถัดมานะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นของ Bobbi Brown Crush Oil Infused Gloss นะคะ สี Slow Jam ตัวนี้เนี่ยสีเขาจะออกเป็นชมพูกุหลาบ เป็นชมพูตุ่นๆนะคะ คือไม่ใช่ชมพูที่แบบมันสีสันสดใสมากนะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาบอกว่ามันเป็น oil infused เนาะ ก็คือมันจะมีความฉ่ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะ ช่วยให้ปากของเราเนี่ยไม่แห้งด้วยนะคะ ตัวนี้คือบางทีไอก็ชอบเอามาทาก่อนที่เราจะไปทาลิปตัวอื่นอะคือช่วยให้ปากของเรามันชุ่มชื้นขึ้นมาได้นะคะ เวลาทาไปเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบปากนิดนึง แต่ว่าพอเวลามันซึมเข้าไปในปากแล้วว่ามันจะรู้สึกว่ามันช่วยให้ปากชุ่มชื้นได้จริงๆนะคะ สี Slow Jam เนี่ยมันจะกลบสีปากได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้กลบได้มิดแบบ 100% นะ พอทาบนปากก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยนะคะทุกคนใช้เป็น everyday look ได้อะสีมันไม่ได้แบบฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเค หรือว่าแต่งหน้าเบาๆอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวเดียวได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆค่ะ มาที่ตัวถัดมานะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น MAC Glow Play Lip นะคะ สี 453 Rouge Awakening สีจะออกส้มๆนะคะ คือตัวแท่งเนี่ยเขาจะดูมีความค่อนข้างสดนะ แต่ว่าพอทาไปบนปากเนี่ยมันจะให้ความ sheer สีมันจะไม่ได้กลบสีปากได้ขนาดนั้นนะคะ เนื้อเนี่ยมันจะบางเบามากๆ มันจะไม่รู้สึกว่าเหนอะปากเลยนะคะ ลักษณะคล้ายๆลิปมันเลยทุกคน เป็นลิปมันที่มีสีอะสามารถทาเป็น everyday look ได้นะคะ ออกไปทางส้มนิดนึงทาแล้วจะแบบหน้าดูสดใสนะคะ ตัวนี้ ก็จะได้สีออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน จะเห็นได้ว่ามันจะออกส้มๆนะคะ ออกไปทางส้มนะ แล้วปากก็จะมีความแบบฉ่ำๆนิดนึง ก็ไม่ได้กลบสีปากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะลิปที่เราหยิบมาวันนี้จะเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าทาเดี่ยวๆได้นะคะ หน้าสดก็ทาได้นะคะ ไม่ได้ดูแบบดูโป๊ะดูเวอร์ขึ้นมานะ เป็นลิปที่ไอรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากอะทุกคน ทาไปสักพักอะมันจะเหมือนแบบซึมเข้าปากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปากชุ่มชื้นมากๆ ตัวนี้แบบชอบมากๆนะคะ recommend มากๆ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Cezanne Lasting Lip Color N นะคะ สี 102 Pink Beige นะคะ เป็นสีใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ มันให้ความแบบเป็นธรรมชาติมากๆ คือมันจะเป็นโทนชมพูเนาะ เป็นชมพูแบบตุ่นๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอทาไปบนปากอะ่ะ มันจะให้แบบให้ลุคที่แบบเป็นปากที่ดูชมพูธรรมชาตินะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้นิ้วเกลี่ยจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เขาบอกว่ามันเป็นลิปเนื้อครีมกึ่ง matte แต่รู้สึกว่ามันออกไปทางครีมมากกว่านะคะ Feeling ก็คือคล้ายๆ MAC ตัวนี้นะทุกคนให้ความรู้สึกเหมือนเราทาลิปมันอะแต่ว่ามันจะบางเบากว่าลิปมันนะคะ แล้วก็ให้สีที่ชัดกว่านะ คือชอบเนื้อมากจริงๆทุกคนแล้วราคามันแบบดีมากแค่ 200 กว่าบาทอะก็คือเชียร์มากๆตัวนี้ มาถึงแบรนด์สุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นของ Chanel นะคะ Rouge Coco Flash สี 91 ตัวนี้จะเป็นเนื้อ sheer เลยนะทุกคน สีเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูค่อนข้างสดเลยนะคะ ตัวนี้กลบสีปากได้ดีเลย แต่มันก็ไม่ได้กลบสีปากได้เท่าลิป matte อะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถือว่ากลบสีปากได้ดีสำหรับลิปที่เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ทาเวลาทาตอนหน้าสดอาจจะดูแบบปากมันจะดู pop up เด่นขึ้นมาไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ความธรรมชาติอะก็คือแตะแตะข้างในแล้วใช้นิ้วเกลี่ยข้างนอกนะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะทาออกมาได้ประมาณนี้เลย อันนี้ไอจะใช้การทาแบบข้างล่างนะคะ แล้วก็เม้มปากแล้วใช้นิ้ว tap ๆเอานะคะ เพื่อที่จะให้ปากเรามันไม่ดูแบบโดดจนเกินไปเนาะในวันที่เราแบบหน้าสดหรือว่าเราแต่งหน้าเบาๆนะคะ ตัวนี้ถ้าทาเต็มปากเลยอะหน้าสดอาจจะไม่รอดนะ เพราะว่าปากมันจะดูเด่นเกินไปนะคะ ตัวนี้ที่ชอบเลยนะทุกคนคือใช้ตัวนี้แล้วปากมันจะมีความฉ่ำใช่ไหมแต่ว่าพอเรากินข้าวกินนู่นกินนี่อะความฉ่ำมันจะหายไปนะคะ แต่ว่ามันจะเหลือสี tint ที่มันติดอยู่ในปาก เวลากินข้าวเสร็จอะปากเราก็จะไม่ซีดนะคะทุกคนมันก็คือมีเวลาที่จะแบบไปเติมได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวปอกเขาก็แบบดูหรูหราเนาะดูสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับทั้ง 5 แบรนด์นะคะ ที่อายหยิบมารีวิวในวันนี้นะ เป็นลิปที่ใช้ทาเป็น everyday look นะคะสำหรับในวันที่เราไม่แต่งหน้าหน้าสดหรือว่าแต่งหน้าเบาๆนะคะ ก็คือหยิบลิปพวกนี้มาใช้ได้เลยนะคะ เป็น 5 แบรนด์ที่อายแนะนำมากๆ แล้วก็ถ้าใครปากแห้งนะ ก็คิดว่าน่าจะต้องชอบนะคะ 5 ตัวนี้แน่นอนนะ เพราะว่าแต่ละตัวคือให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าไอจะมารีวิวอะไรอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ